เอาจริงผมว่าจบแบบนี้มันก็ดีแล้วแหละครับ ก็ make sense อยู่เนาะแต่ ความรู้สึกหลังดูของผมเนี่ย ผมกลับรู้สึกว่าภาคนี้มันลดความตื่นตาตื่นใจลงไปนิดนึง มันลดความลุ้นลงไปนิดนึง คือบางฉากบางตอนเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยครับ แต่หนังก็พยายามเล่าฉากนั้นวนไปวนมา แล้วมันทำให้แล้วคนเราที่ดูเนี่ยแบบมันรำคาญ มันก็เลยต้องแบบ skip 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 ไปอย่างเงี้ยครับ อ่ะง่ายๆเลยก็คือฉากโหวตว่าจะเล่นต่อหรือไม่เล่นเนี่ย ก็จะมาคือผมว่ามันเยอะไปอ่ะ คือจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็เล่นกันต่อเนาะไม่ต้องแบบ ให้ airtime มันเยอะขนาดนั้นก็ได้นะครับ ประเด็นก็คือ airtime มันไปอยู่ตรงการโหวตนี่ก็คือเยอะ มากพอสมควรเลยทีเดียวเนาะ โอเคครับ ก็วันนี้จะมารีวิวเนาะ Squid Game 3 เขาบอกว่าเป็นภาคจบของ Squid Game เกาหลีเวอร์ชั่นเกาหลี คือผมดูรวดเดียวเลย ดูรวดเดียวจบนะครับ เพราะว่ารออยู่เหมือนกัน เพราะว่าอยากจะรู้จุดจบของหนังเรื่องนี้ อยากรู้ว่า พระเอกจะจบเกมนี้ได้ยังไงจะจบเกมได้ไหม แล้วก็อยากรู้ว่าไอ้ ตำรวจเนี่ยจะหาเกาะเจอหรือเปล่า แล้วถ้าเจอเกาะแล้วเนี่ยจะยังไงต่อจะช่วยคนที่เข้าไปเล่นเกมเนี่ยออกมาได้ไหมนะครับ ก็คือตั้งความหวังไว้สูงอยู่นะครับ แล้วก็อยากจะเห็น ความพีคความอะไรใดๆเนาะ แต่ก็ต้องบอกว่าแอบ fail อยู่หลาย ๆ เรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ที่ใส่เข้ามาที่ดูออกจะเป็นแนวจิตวิทยาเกินไปนะครับ ก็คือ มันลุ้นมันเครียดมันก็ดีแหละ แต่ว่าแบบ อยากขอผ่อนคลายนิดนึงได้เปล่า มันก็เป็น หนังเกมเอาชีวิตรอดนะเนาะมันจะผ่อนคลายได้ไงหมายถึงแบบให้มันปลุกเร้าให้เราลุ้นแบบมากกว่านี้หน่อยนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มพูดคุยกันเลยดีกว่า ก่อนที่จะไปฟังฝากกด subscribe นะครับ ฝากกด subscribe ให้ Mr. Steve Review กันด้วยนะ แล้วก็คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ เราจะสปอยเนื้อหาบางส่วน อาจจะเยอะเลยแหละ เพราะว่าผมเพิ่งดูจบมาแล้วแบบมันคันปากที่จะเมาส์นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ ความต่อเนื่องนะครับของ Squid Game เนี่ยเรียกได้ว่าต่อมาจากภาคที่แล้วเลย คือ ผมก็ไม่รู้ว่าจะแบ่งครึ่งทำไมก็ไม่รู้นะครับ ที่จริงมันก็คือภาค 2.5 นั่นแหละ มันต่อกันนะครับ ก็คือ Squid Game 2 ที่หั่นไว้ครึ่งหนึ่งเนาะ ก็คือเรื่องราวเปิดมาก็คือต่อเนื่องกันเลยนะครับ ก็ที่เราลุ้นกันนะเนาะว่าคนนั้นจะตายหรือเปล่า คนที่เป็นพ่อของ เด็กที่เป็นมะเร็งอยู่โรงพยาบาลน่ะ ก็สรุปแล้วก็ไม่ตายเนาะ เปิดมาก็คือเขาก็ให้เราเห็นแล้วว่าไม่ตายนะครับ เพราะว่าได้ ผู้คุมหมายเลข 11 เนี่ยช่วยเอาไว้ เนาะ ก็ไม่ผิดคาดเท่าไหร่หนังก็เล่าต่อจากตรงนั้นเลยนะครับ คุณกีฮุนแล้วเนี่ยกลายเป็นคนที่ เรียกว่า สติหลุดนะครับควบคุมตัวเองไม่ได้ควบคุมสติตัวเองไม่ได้เนาะ เพราะว่าเหมือนกับโทษว่าตัวเองผิดนี่แหละพาทุกคนไปตายนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เอามือเลยพระเอกเรานะครับมือ แล้วก็ เหมือนกับ โยนความผิดเนาะโยนความผิดไปให้ ผู้เล่นอีกคนหนึ่ง เป็นผู้เล่นที่เหมือนเขาบอกว่าเนี่ยเขาเคยเป็นทหารนะเขาเคยเป็นทหารนะนู่นนี่นั่นนั่นแหละคนนั้นนั่นแหละแต่เขาแพนิครอบที่แล้วเขาเลยไม่ได้เอากระสุนเนี่ยไปให้ไม่ได้เอากระสุนปืนไปให้กลายเป็นว่าคุณกีฮุนแล้วเนี่ยแค้นนะเจ้าหมอนี่ว่าไอ้หมอนี่แหละเป็นต้นเหตุ มึงไม่เอากระสุนมาพวกกูเลยตายพวกกูเลยแพ้อะไรประมาณนี้ครับเขาก็เลยจับจ้องแล้วก็จะจัดการหนุ่มคนนั้น เอาตรงก็น่าสงสารนะคือ ฉันก็กลัวตายเหมือนกันน่ะ คนเรามันก็กลัวทุกคนน่ะใช่ไหมนะครับแต่ก็นั่นแหละเราทำให้เราเห็นด้านมืดแวบหนึ่งของกีฮุนที่แบบ ไม่สามารถที่จะ control มันได้แล้วก็คือต้องปลดปล่อยมันออกมาต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ ก็ในที่สุดก็จัดการหนุ่มน้อยคนนั้นไปได้เรียบร้อย ในเกมต่อมาเนาะ โอเค เกมต่อมาที่เขาเล่นกัน เหมือนต่อจากเกมที่ผ่านมาเนาะเกมที่แล้ว พอมาเป็นเกมนี้ปุ๊บเนี่ย เขาเรียกว่าเกมอะไรนะเกมซ่อนหา คนที่ซ่อนก็ต้องซ่อนให้ดีคนที่หาก็ต้องมีเวลา30นาทีในการหาถ้าหาเจอแล้วเนี่ยก็ต้องฆ่า ต้อง กำจัดออกไป ถึงจะรอดภายใน30นาทีถ้าจัดการใครไม่ได้เลยเนี่ย ผู้เล่นคนนั้นก็จะต้องตุย ก็กดดันดีนะผมว่าก็กดดันดีก็รู้สึกว่ามัน นั่นแหละทุกคนก็ต้องมีกุญแจ3ดอกซึ่งมีลักษณะเป็นวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็คือต้องไปด้วยกันถึงจะออกจากเกมนี้ได้นะครับ หนังก็ ซีรีส์ก็ให้เราลุ้นอยู่เยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าโอ้ ผมเสียใจอ่ะผมเสียใจผมอยากให้ ออนนี่รอดอ่ะ ก็คือเขาดูแบบ ออนนี่คือใครออนนี่ก็คือพี่สาวประเภท2คนนั้นน่ะที่คอยดูแลคุณยายแล้วก็ สาวท้องแก่เนาะ ก็คือเขาเนี่ยเจอทางออกเล่นเกมนี้จนเจอทางออกละ ก็เปิดประตูได้แล้วเนี่ยแต่ว่าจะก้าวขาออกไปเลยแต่ว่าแบบก็มีคนแก่กับ เนาะ กับเด็กที่เพิ่งคลอดอ่ะก็คือคลอดในเกมเลยนะคือ เขาก็ตัดสินใจเดินกลับไปเพื่อที่จะไปช่วยคุณยายแล้วก็ แม่ลูกอ่อนคนนั้นออกมาด้วยกัน แต่ยังไม่ได้ช่วยออกมาเลยนะครับก็โดนฆ่าซะงั้น ซึ่งคนที่ฆ่าก็คือเป็นแฟนเก่าของแม่ลูกอ่อนคนนี้นี่เอง โอ้โหแล้วมันจะบังเอิญขนาดนี้ สรุปแล้วก็คือ ออนนี่ของเราตายไปตั้งแต่เกมที่4นะครับโอ้เสียใจอ่ะเสียใจนะลุ้นให้นางรอดเพราะรู้สึกว่านางเล่นดีมากและอยากให้นางแบบไปถึงจุดพีคของเกมเนาะแล้วก็ นั่นแหละนะครับ เริ่ม fail เริ่ม fail เริ่ม fail ไม่อยากดูต่อนะครับแต่ก็อ่ะโอเคไหนๆมันก็ไหนๆละอ่ะดูให้จบจะได้รู้เรื่องนะครับ ก็ดูมาจนถึง เกมที่5นะครับก่อนที่จะมาถึงเกมที่5เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเกมที่4เนี่ย คุณยายเนี่ย ยอมที่จะ จัดการลูกชายตัวเองเพราะลูกชายตัวเองเนี่ยมันเป็นคนไม่เอาไหนค่ะใครก็ไม่ได้นู่นนี่นั่นนะครับ ก็จนมา ถึงตอนสุดท้ายละลูกชายเนี่ยก็จะขอฆ่าแม่ลูกอ่อนคนนี้ นะ ซึ่งผู้เป็นแม่เนี่ยก็ยอมไม่ได้ก็เลยตัดสินใจจัดการลูกชายตัวเองเพื่อช่วยเหลือ แม่ลูกอ่อนคนนั้น เนาะ เราเห็นถึงความเจ็บปวดของตัวละครนะเราเห็นถึงความรักที่นางก็มีให้ลูกของนางเหมือนกันนะครับ ก็ มันจะมีฉากที่นางมานั่งคุยกับกีหุ่นนั่นแหละว่า เนี่ยลูกชายฉันเนี่ยมันเป็นคนไม่เอาไหนมันนู่นนี่นั่นอะเนาะ ฉันก็ เลี้ยงดูเข้ามาอย่างดี นะ แต่สุดท้ายฉันก็เป็นคนฆ่าเขาด้วยมือของฉันเองอะไรประมาณนี้ คือจุดจบของคุณยายเนี่ย ผมว่า เข้าใจได้แล้วก็ make sense สุดแล้วใครมันจะไปยอมรับการกระทำที่ตัวเองทำกับลูกตัวเองได้เนาะ ก็จัดการลูกตัวเองไปขนาดนั้นนะครับ ก็เข้าใจได้โอเคจบคุณยายไปได้สวยอยู่ แต่ก็ยังเสียดายออนนี่อยู่ <laughs> มาสู่เกมต่อมาครับ เกมที่5เนาะก็มาถึงเกมที่5ก็รู้สึกว่าอันนี้เราถึงพูดถึงประเด็นต่อมาแล้วนะประเด็นเกมใหม่ๆนะรู้สึกว่าเกมใหม่ๆที่ใส่เข้ามาเนี่ยมันดูไปแนวจิตวิทยาหมดเลยนะครับแต่ก็มีอันนึงแหละที่รู้สึกว่าโอเคอยู่ก็คืออัน กระโดดเชือกเนาะกระโดดเชือกเพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็กดดันอยู่เหมือนกันกีฮุนของเราก็เลย เล่นเกมที่5ไปได้แบบ ก็ผ่านไปได้โดยการช่วยแม่ลูกอ่อนคนนั้นอุ้มลูกข้ามไปอีกฝั่ง แล้วก็จะกลับมาช่วยแม่ลูกอ่อน แต่ว่าสาวแม่ลูกอ่อนคนนี้เนี่ยดวงซวยครับเพราะว่าข้อเท้าเนี่ยพลิกครับกระโดดไม่ได้เนาะ ก็เลยให้คุณกีฮุนเนี่ยพาข้ามไปก่อน แล้วค่อยกลับมารับฉันก็ได้ แต่พอถึงตอนท้ายแล้วเนี่ยกีฮุนจะกลับไปรับนางก็บอกว่าไม่ต้องกลับมาแล้วเวลามันเหลือแค่1นาทียังไงก็ไม่ทันครับถ้าจะช่วยฉันช่วยลูกฉันเถอะอะไรประมาณนี้แล้วนางก็ตัดสินใจกระโดดลงไปเอง เอาจริงๆก็ make sense นะครับ เข้าใจได้ เพราะว่าถ้ากีฮุนกลับมาก็คงช่วยอะไรนางไม่ได้ ก็คงจะมาอุ้มกันกระโดดกลับไปกลับมาแบบนั้นนะครับ ก็เข้าใจได้เนาะกับการจากไปของผู้เล่น 222 แต่จะว่าจากไปเลยก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าผู้เล่น 222 เนี่ย ได้ถูกทายโอนมาเป็นลูกของเขาเอง กลายเป็นว่าลูกเขาต้องเล่นเกมต่อแทนแม่โดยเด็กที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรเลย เอาจริงมันเป็นความกดดันอีกอย่างหนึ่งนะที่ใส่เด็กเข้ามาในเกม แล้วก็ให้เราลุ้นว่าเอ้ยมันจะยังไงกับเด็กวะอะไรอย่างเงี้ย ก็ ตรงเนี้ยผมชอบ ผมให้คะแนนตรงนี้เนาะก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะ ใส่อันนี้เข้ามานะครับโดยเฉพาะฉากป้อนนมเด็กนี่คือ ยังจะ อารมณ์เป็นคนดีเนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เนาะ ประเด็นต่อมาไม่พูดไม่ได้ครับ เอาเดี๋ยวเรายังพูดเรื่องเกมไม่จบเอาเกมที่3เกมสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่เกมที่6เกมสุดท้าย เกมสุดท้ายเหรอ ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบเกมสุดท้ายเลยอะ ไม่รู้มันไม่ ผมรู้สึกว่ามันไม่ตื่นเต้นอะผมรู้สึกว่ายังไงมันก็ต้อง ก็เดิมๆอะก็ผลักคนตกนู่นนี่นั่นนะเนาะ แต่ว่าแอบไปเซอร์ไพรส์ตอนท้ายนะ คือผมเนี่ยคิดว่ากีฮุนจะชนะอีกชนะไปพร้อมกับเด็กแล้วก็ นั่นแหละได้เลี้ยงเด็กต่ออะไรอย่างเงี้ยก็คือประเด็นคือไม่กดปุ่มเริ่มเกมแล้วก็อีพ่อเด็กคนเลวคนนั้นก็ตกลงไปตุยซะงั้นแล้วก็คืออะไรเนี่ย ทีแรกก็คิดว่าเฮ้ยถ้ามันจะไป way dark จริงๆพระเอก ทิ้งเด็ก แล้วก็เป็นผู้ชนะมาเป็น frontman ต่อมันจะยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่นะครับพระเอกเราก็ แสดงให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์ว่าฉันไม่ใช่หมา ฉันไม่ใช่หมาที่แกจะจับมาเล่นเกมฉันเป็นมนุษย์ที่แปลว่าอิสระ ฉันจะทำอะไรกับฉันจะตัดสินใจยังไงก็เรื่องของฉันอะไรประมาณนี้ สุดท้ายแล้วคุณซงกีฮุนของเราก็ ตายในเกมนะครับยอมสละชีวิตเพื่อ ลูกสาวของหมายเลข222ก็ เอาจริงๆก็อื่นๆนะตอนที่พระเอกตัดสินใจทำแบบนั้น ก็อื่นๆอยู่นะครับก็จบได้แบบ อุตส่าห์ลุ้นมาตั้งนานนะครับอ่ะโอเคพระเอกจบแล้วตายไม่รอดแล้วยังไงตึกนี้เอ้ยไม่ใช่เกมนี้จะจบลงไหม ภารกิจค้นหาเกาะ ของคุณตำรวจของเราเนี่ยจะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่า คุณพี่มาทำไม <laughs> มาทำไม นะครับ ค้นหาเกาะอยู่จนแบบตอนสุดท้ายเหลือแบบเหลือกี่ไม่กี่นาทีอ่ะ พอมาถึงเข้ามาในเกาะได้แล้วทำยังไงต่อ มาตะโกนเรียกพี่ชาย ทำไม พี่ทำแบบนั้นทำไมวะ พี่ทำแบบนั้นทำไม แล้วยังไงต่อ ฟรอนต์แมนกดระเบิดไปแล้ว แปลว่าไปถึงไปเรียกถามพี่ชายเห็นแค่นั้นเห็นแค่แวบเดียว พี่ชายก็คือหนีไปละอันนี้ก็ต้องกลับออกมาเพราะว่าทำอะไรไม่ได้สรุป ก็โดน ระเบิด มอดไหม้ ไม่เหลืออะไรเลย แล้วที่มึงพยายามตามหาเกาะมาตั้งนานเนี่ยมึงเข้าไปแค่ไม่กี่วิแล้วก็เรียกตะโกนหาพี่ชายมึงอะนะเข้าไปไม่กี่นาทีแล้วก็ถามพี่ว่าทำทำไมแล้ว ก็จบ เกาะโดนระเบิดเหมือนเดิมมึงช่วยใครได้บ้าง คือไอเราก็คิดว่าจะบุกไปได้ทันการแบบจะทันเกมของแบบกัปตันเรือว่าแบบจะทำอย่างนี้ใช่ไหมฉันมีแผนซ้อนแผนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ จัดทีมมาเข้าไปช่วยคนเล่นเกมได้รอดมีการ สู้กันระยำตำบอลกันยังไงให้รอดแล้วก็แบบไอ้ฟอนต์เนี่ยแบบสู้ไม่ได้ก็เลยหาทางหนีออกมาแล้วก็ไปโผล่ที่สหรัฐอเมริกาก็ว่ากันไปสิ จะให้เจอเกาะแค่นั้นทำไมเจอเกาะแกก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี คุณพี่ ไม่เข้าใจนะครับ ก็นั่นแหละ สรุปแล้วก็คือบทคนตำรวจนี่ไม่มีก็ได้นะครับรู้สึกไม่มีประโยชน์อะไรเลยรู้สึกว่าการค้นหาเกาะเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลยตำรวจหลายๆคนสายสืบหลายๆคนที่ไปด้วยกันเนี่ยก็คือเอากูมาทำไม ตุยเรียบ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยสำหรับการค้นพบเกาะหักครั้งนี้นะครับแถมเขายังไปเล่นเกมที่ประเทศอื่นต่ออีกสบายใจเฉยนะครับ นั่นแหละ ยิ่งไปกว่านั้นการไปเจอเกาะของคุณตำรวจของเราก็คือได้ลูกมาเลี้ยง งงนะได้ลูกมาเลี้ยงคือแบบ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็นั่นแหละมันหนังก็ยังคงแบบ มันก็ยังมีส่วนอีหยังวะของมันอยู่อะครับ ผมก็ ไม่ค่อยโอเคกับตอนจบมันนะ ประเด็นต่อมาครับประเด็นความกดดันที่ใส่เข้ามาในเรื่องอย่างที่บอกว่าเราแทบไม่ได้หยุดหายใจเลยคือนะมันกดดันตลอดเวลานะครับแล้วก็สูญเสียคือ อย่าเชียร์ใครในเกมนี้อย่าลุ้นให้ใครรอดเลย ไม่รอดสักรายนะครับคนที่รอดก็คือ เด็กน้อย <laughs> ลูกสาวของ222นะครับที่เหลือก็คือไม่รอดตุยเรียบครับ นั่นแหละหนังใส่ความกดดันความ ผิดหวัง ความลุ้นระทึกก็ใส่เข้ามาให้พอได้แบบ หายใจไม่ทั่วท้องนะครับแต่โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าภาคแรกทำไว้ดีมากๆครับ แบบดีมากซะจนแบบ พอเอามาเล่าในภาคนี้แล้วเนี่ยมันทำให้ความกดดันอะไรหลายๆอย่างที่เราเคยดูในภาคแรกพอมาภาคนี้แบบ มันให้ความรู้สึกที่มันแตกต่างออกไปครับ โดยเฉพาะความกดดันเวลาที่คนเลือกว่าจะเล่นเกมต่อหรือไม่เล่นนะเห็นไหม ผมรู้สึกว่า ยังไงเขาก็เล่นต้องเล่นกันต่อให้มันจบเกมอะยังไงมันก็ต้องโหวตกันอยู่แล้วอะไม่ต้องแบบใส่อะไรมาเยอะขนาดนั้นนะครับผมรู้สึกว่ามันเสียเวลากับฉากโหวตเยอะมากมันไม่ได้ให้ความกดดันละมันกลายเป็นว่า รู้แล้วว่าจะเล่นต่อไปต่อเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ นั่นแหละความกดดันก็ดีครับดีแต่ว่ายังสู้ภาคแรกไม่ได้ผมอินกับภาคแรกมากๆนะครับ โอเค มาต่อกันที่ตอนจบเนาะ ที่จริงเกริ่นไปแล้วล่ะว่ามันจบยังไง ก็คือกีฮุนตุยนะครับก็ โดนระเบิด game over ทุกอย่างจบที่นี่ จบที่เกาหลี แต่ไปต่อที่อเมริกานะครับเราน่าจะได้เห็น Squid Game เวอร์ชั่น ฮอลลีวูด เวอร์ชันอเมริกาก็ได้นะครับซึ่งน่าจะดิบเถื่อนมากกว่า อาจจะได้เห็น เกมใหม่ๆกฎใหม่ๆนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ก็โอเคก็จะมีภาคคือก็รู้แหละว่ายังไงคุณก็ต้องขายต่อคนชอบ ซีรีส์ประมาณนี้อยู่แล้วเนาะก็ต้องมีเรื่องราวต่อ แต่ตอนจบเนี่ยมัน นั่นแหละครับก็มีทั้งชอบและไม่ชอบนะถามว่าจบแบบนี้ชอบไหมผมชอบ ส่วนที่ผมชอบก็คือ ชอบในความที่ เขาเลือกที่จะให้จบ แบบฉีกออกไป ไม่ให้จบแบบเดิมละไม่ให้กีฮุนชนะละให้มัน dark กว่าเดิม แต่พอมันจบแบบ dark เนี่ยมันก็มีแผลอยู่เยอะอยู่เหมือนกัน แผลในที่นี้ก็คือแบบ ความดันด้นมาทั้งหมดของพระเอกเนี่ยคือยังไง ผมรู้สึกมันสูญเปล่าเหลือเกินนะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ ไอ้คุณตำรวจพยายามจะทำนี่คืออะไรกันแน่ นะครับ คือจะช่วยคนก็ช่วยไม่ได้สักคนนะครับจะยุติเกมก็ยุติไม่ได้ จะไป แบบ กลับใจพี่ชายเปลี่ยนแปลงพี่ชายให้กลับมาคิดได้นู่นนี่นั่นก็ไม่เห็นจะทำอะไรได้นะครับ ก็เลยคิดว่าแผลตอนจบมันค่อนข้างทำให้คนดูเนี่ย อึน งงแล้วก็ไม่ค่อย ที่จะ satisfy กันเท่าไหร่ นะเอาหลายคนอาจจะชอบนะหลายคนอาจจะชอบแต่ผมแค่รู้สึกว่า มันก็โอเคแต่มัน คือเข้าใจไหมว่ามันแค่โอเคอ่ะแบบอย่าให้มัน อะไรมากกว่านี้นะครับ อ่ะโอเค คุณผู้ชมทางบ้านรู้สึกยังไงกันบ้างครับ ที่ได้ชม Squid Game 2.5 หรือว่า Squid Game 3 ดูจบกันแล้วหรือยัง ถ้าดูจบกันแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์มาแชร์มาแบ่งปันกันได้นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของผมนะ ในความคิดใน way ของผมเป็นความรู้สึกหลังดูความเข้าใจของตัวเองนะครับ ก็เลยเอามาแบ่งปันกับคุณผู้ชมทางบ้าน คุณผู้ฟังทางบ้านเนาะ ส่วนถ้าหากคุณผู้ฟังทางบ้านเนี่ยมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์มาแบ่งปันกันได้นะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ พูดเองเออเองอ่ะก็ดูเข้าใจแบบนี้ก็พูดออกมาแบบนี้นะครับ รู้สึกแบบนี้ก็เลยแชร์ออกมาแบบนี้เนาะ ก็ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe ให้ Mr. Steve กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่า Mr. Steve เนี่ยจะเอาอะไรมาเล่าให้ฟังนะครับ จะพูดคุยประเด็นไหน ของหนังเรื่องไหนอีกก็ มาว่ากันต่อในคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ